ฟินทะลุจอ ส่องซีนบนเตียงพระนางคู่ดัง หอมกอดกันกุ๊กกิ๊ก เดินเรื่องมาได้ครึ่งเรื่องแล้วสำหรับละครโรแมนติกดราม่าอย่าง ใต้เงาตะวัน ของผู้จัดคนเก่งจริยาแอนโฟเน่บริษัทเมเกอร์เจกรุ๊ปจำกัด ฝีมือกำกับการแสดงของโอ๊ตวรวุฒินิยมทรัพย์ ซึ่งพระนางหมากปริญและโบเมลดา แสดงกันได้อย่างน่ารักน่าหยิกจนคนดูอินตาม และวันนี้ก็มีฉากน่ารักกุ๊กกิ๊กมาให้ชมกัน โดยเป็นตอนที่รีน่า โบเมลดา มานอนห้องพักของกร หมากปริญ แล้วเผลอหลับไปขณะที่กรไปดื่มกับเพื่อนกลับมาถึงห้อง ไฟมืดก็ถอดเสื้อผ้าโดดขึ้นเตียงนอนเลย ทั้งคู่ก็นอนหอมกอดกันไปมาจนถึงเช้า ต่างคนต่างฝันดีว่าไปเที่ยวด้วยกัน บอกรักหอมกอดกัน สะดุ้งตื่นมาตอนเช้า ก่อนตื่นก่อนเห็นรีน่านอนด้วยกันบนเตียงก็ตกใจ แต่ทำอะไรไม่ทัน เพราะรีน่าก็ตื่นพอดี รีน่าโวยวายว่ากรล่วงเกิน แต่กรบอกว่าไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย แค่นอนกอดกันเฉยๆ แต่ดูเหมือนต่างคนต่างมีใจให้กัน กรถือโอกาสสารภาพว่าชอบรีน่า แต่รีน่ายังไม่แน่ใจตัวเอง บอกปัดไปแถมไล่กรออกจากห้องไป ติดตามฉากฟินๆนี้ได้ในละคร ใต้เงาตะวัน พฤหัสที่ ยี่สิบ เมษายนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีช่องสามช่องสาม